สวัสดีค่ะ เย็นนี้แม่หมี พามาเก็บ นี่นะคะ ดอกไม้กวาดนะคะ สวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะ นี่เลยเรามาเจอ ดอกไม้กวาดข้างคลองนะคะ โน่นคลองอยู่โน่นนะคะ คลอง ให้ชมวิวก่อนเนาะ นี่นะคะ ข้างคลองเวดะนะคะ สวยงาม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บดอกไม้กวาดก่อนนะคะ อันนี้ ตะกร้าที่เราจะเอามาใส่นะคะ ลูกนี้ก็เลยทด นี่
え、何？
ตะกร้าใส่
え、取る
โทษดู
の？何？
ฮานะฮานะ
これ
จะลูกกินได้ลูกอร่อย วันนี้มามาเอาไปผัดใส่กุ้งโคตรอร่อยเลย
これこれ食べるの？
จ้ะ <laughs> ลูกหมีบอกแม่ อันนี้เอาไปกินได้เหรอ <laughs> กินได้ลูก อร่อยด้วย เด็ดเอายอดอ่อนๆเลยนะคะนี่ นี่ คนญี่ปุ่นเขาไม่กินนะคะ เขากินแต่ใบ
これ全部取らないといけない？
あの、柔らかいとこだけね。คนญี่ปุ่นเขาเอาแต่ใบนะคะ
柔らかい。
ตรงนี้เยอะเลยอ่ะ ดูสิคะ นี่เห็นไหม โอ้ยดอกไม้กวาดเพียบเลย แต่แก่ไปนิดนะเนี่ย โอ้ย มาช้าไปหน่อย เดี๋ยวปีหน้าต้องมาไวกว่านี้อีกหน่อยนะคะ ใครจำได้ก็บอกแม่หมีด้วยนะ ปีหน้าให้ ให้มาเก็บดอกไม้กวาดนะ มาให้ไวกว่านี้หน่อย สักสามสี่วันนะ นี่นะคะ เราเก็บนี่ ดอกไม้กวาดนะคะ โซโลเต โซโลเต ลูก โอ้โห เก่งจัง อันนี้ดาลูกหมีมาเป็นดารา มาถ่ายกล้อง ให้แม่นะคะ
From you can hear.
อยู่ชั้นที่สอง นะคะ อืม เดี๋ยวเราจะผัดใส่กุ้ง นะคะ เก็บมาสดๆเลย อยากกินต้องไปเก็บเองนะคะไม่มีขาย ญี่ปุ่นเขาไม่ขายญี่ปุ่นเขากินใบนะคะ อืม ผัดใส่กุ้ง ดอกไม้กวาดหรือดอก อ่า กุ้ยช่ายนะคะ ผักกุ้ยช่ายนะคะอืม เรา ไปเก็บจากข้างคลองมานะคะ อืม สั้นยาวก็จะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะ ก็เป็นผักไม่ได้ปลูกนะคะ ไปเก็บช้าไปหน่อย มันจะเริ่มวายแล้วไม่ใช่จะเริ่มแก่แล้วนะ ล้างๆแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปผัดนะคะ คิดถึงฉันสักครั้งไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายและเจอพลังความฝัน นี่นะคะ เราจะผัด ดอกไม้กวาดที่เราไปเก็บข้างคลองมานะคะ เตรียมกระเทียม ทุบกระเทียม แม่หมีจะผัดใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้ง กระโดดกุ้งก่อนนะคะ ผ่าหลังเอาขี้ออก ผ่า ไม่ต้องลึกนะคะ แม่หมีไม่เอาลึกเนาะเดี๋ยวมันจะเละ แบบนี้นะคะ เราจะเอาขี้เขาออกนะคะ กระเทียม ปรุงรสตามชอบ ไม่ใส่ ใส่ไม่เค็มมากนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ พริกให้พอ สุกก็พอนะคะ ให้ผักให้กุ้งของเราสุกนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานไหม สุกแล้ว พอแล้วนะคะ กุ้งของเราเป็นกุ้งสดนะคะ ก็ อืม เอาพอสุกกระดุ้ง ไม่ต้องใส่เค็มมากนะคะ อืม พอดีเป๊ะ อร่อยนะคะ ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ บ้านแม่หมี ญี่ปุ่นจะไม่ ไม่ค่อย ไม่ใช้ ผงชูรสทำกับข้าวนะคะ รสหวาน รสอันนี้ของ อ่า กุ้งของผัก ก็ผงสูตรแล้วนะคะ ผงชูรสแม่หมีจะใช้ทำอาหารไทยอย่างเดียวนะ <laughs> ส้มตำผัดอะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อืม ผัดดอกไม้กวาดของเราเรียบร้อยนะคะ น่าทานไหมเอ่ย อืม เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงมั่ง นี่นะคะ อือหือ น่าทาน ผัดดอกไม้กวาดนะคะ เห็นไหม เราเก็บจากข้างคลองมานะคะ นี่ ปลอดสารพิษ สวัสดีค่ะ แม่หมีจะมาชวนกินนี่นะคะ ผัด กุ้ยช่ายที่แม่หมีไปเก็บแล้วก็เอามาผัดเนาะ มะเขือเทศ ผักหน้าร้อนเดี๋ยวนี้เยอะมากเลยนะคะ กินไม่ทัน อืม ออกมากินข้างนอก ได้ยินเสียง อ่า จักจั่นไหมคะ บ้านแม่หมีจักจั่นเยอะมากนะคะ เสียงเจี๊ยวจ้าวช่วงนี้ อืม นั่งกินข้าวนอกบ้าน อร่อยฟิน อืม หวาน อืม ดอกไม้กวาด อร่อยจริงๆนะ อืม วันนี้ไม่ค่อยร้อนก็เลยออกมาข้างนอกนะคะ มืดฟ้า ฝนมันจะตก อืม ฟังเสียงธรรมชาติด้วยนะคะ เสียงจักจั่น อืม เมื่อกี้ไปเก็บจักจั่น เปลือกมัน เยอะ สวนหลังบ้านไม่มีนะคะ ห้อยตรงเตงตามต้นไม้ต้นหญ้านะคะ อืม แบบนี้ มีหลายตัว เก็บมาให้เด็กๆ นี่นะคะ ใครรู้จักมั่ง เปลือกที่เขาลอกลอกลอกคราบไปแล้วนะคะ นี่เยอะมากบ้านหลังบ้านแม่หมีนะ ขายได้ด้วยนะคะ เมริกาลีเขามีอะไรก็ขายหมดเนาะ ออนไลน์ เปลือกเซมิ เปลือกอ่าจักจั่น มีขายนะคะ อืม กุ้ง ช่วงนี้กุ้งเยอะ อืม เหมาคนเดียวหนึ่งจานไม่มีใครกินด้วยนะคะ อืม กุ้งเยอะ ช่วงนี้กุ้งออกมาเยอะ ขายเยอะ ฟังเสียงจักจั่นไปด้วยนะคะ หลังบ้านแม่หมีจักจั่นเยอะค่ะ <coughs> ดอกกุ้ยช่ายอยากกินต้องไปเก็บเองนะคะ ที่ญี่ปุ่นไม่มีขายนะ แม่หมีชอบกินอะ ปีละครั้ง ตรงนี้ ข้างหลังไม่มี ต้น ต้นมะเขือพวงนะ <laughs> ปีนี้เพิ่งลองเอามาปลูกปีแรก ปลูกไว้สี่ต้น แต่ยังไม่ดอกเลยอะ งามใบ ใบนี่งามมาก อิ่มกุ้ง <laughs> กินได้ผัก ใส่กุ้งสะบานเบิก อืม จะหมดแล้ว ผัดกินเล่นนะคะ <laughs>
ขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะที่มาให้กำลังใจช่องแม่หมี
อืม
in Japan ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อร่อยมาก
คลิปนี้ขอเอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย